อ่า เขาบอกว่าสามีนะหลวงตาเพิ่งเสียไปเมื่อตอน เดือนกุมภาพันธ์ และทีนี้เนี่ยพี่ชายก็คลอดลูกประมาณช่วงเดือนมกรานะครับ เวลาก็ไล่เลี่ยกัน ทีนี้อยากทราบว่า สามีมีสิทธิ์จะกลับไปเกิดในท้องเป็นลูกของพี่ชายได้ไหมเพราะว่าหน้าตาลูกที่ออกมาเนี่ยครับคล้ายคลึงกันมากแล้วก็มีปานที่ข้อมือเหมือนกันแถมแววตาก็ยัง คล้ายๆกันอีกนะครับ
เป็นไปได้ฮะ เพราะคนโบราณเขาก็เวลาตายเขาจะเอาปูนป้าย เวลาไปเกิดตามลูกตามหลานเขาจะดูว่าเขาจะรู้เลย คนนั้นมาเกิดคนนี้มาเกิด
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันต้องไป พิสูจน์อีกทีนึง
ครับ
โดยการสัพเพโดยการใช้ศาสตร์หลวงปู่นะ แต่ต้องมีพยานหลายคนนะ ต้องเห็นพร้อมๆกันนะไม่ใช่เห็นคนเดียว ถ้าหลวงตาบอกใช่นะมันก็ไม่ใช่แล้ว เพราะไม่มีใครเห็นหลวงตาเห็นคนเดียวไม่มีพยาน สมัยหลวงพ่ออยู่เนี่ยเวลาทำอะไรต้องมีพยาน เอาเองเห็นเป็นยังไง มันก็ต้องคล้ายๆกันด้วยนะ
ครับ อย่างการเป็นว่ายตายเกิดนี่เหมือนว่าเราเคยเกิดเป็นอย่างลูกเป็นพ่อเป็นแม่พี่ป้าน้าอา
โอ้ยบางคนตายปั๊บเกิดปุ๊บก็มี
ครับ
เยอะแยะ
อืม
บางคนตายยากตายเย็น ป่วยอยู่นั่นแหละเพราะกรรมหนักในอดีตไงไม่ยอมไป
ครับ
เป็นห่วงลูกห่วงหลาน <laughs> บางคนก็ นอนหลับแล้วก็ตายไปเลยก็มี
ครับ
มันอยู่ที่กรรม เพราะปัจจุบันมาจากอดีต ปัจจุบันนี่สำคัญนะ มันย้อนอดีตได้มันไปอนาคตได้ เพราะอารมณ์ดีปัจจุบันเนี่ยดีทุกวันนะ อนาคตมันจะดีไหม
ครับ
นี่ ไม่ต้องคิดยากหรอก พุทธศาสนา
อย่างนี้หมายถึงว่ากรรมทุกอย่างเนี่ยตัวเราเองเป็นคนนำมาหรือว่าดึงเข้ามา
ถูกแม้แต่หน้าตาร่างกาย
ครับ
การกระทำคำพูดมาจากอดีตนะ
อืม
ปัจจุบันไม่แก้ไข
ครับ
มันก็อดีตแล้วแหละ ความเคยชิน กินเค็มก็กินอยู่งั้นน่ะ ถ้าจืดก็ต้องเติมน้ำปลา
ครับ
เพราะมันชินกับรสไง
อืม
ถ้ารสอื่นก็กินไม่ได้อีก ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละคือความเคยชินที่เห็นชัด แต่กินอะไรก็ได้เนี่ย นั่นคือไม่ชิน กินอะไรก็ได้ขอให้มีกินเลี้ยงชีวิต พระป่า พระสายป่า ที่ไปอยู่กับเขา เขาถึง เอาอะไรต่อมีอะไรใส่ในบาตรแล้วก็คน
เอามารวมกัน
ใช่
ครับ
เขาคนทำไมรู้ป่ะ บางคนบอกไม่เข้าใจ เวลาเคี้ยวไปเนี่ยก็จะรู้นะไอ้คำนี้มันออกหวานๆหน่อยๆแสดงว่า คนยังไม่เข้ากัน
ครับ
<laughs> คำไหนเอ้าเปรี้ยวหน่อยอะไรประมาณเนี้ย คือไม่ให้ไปไหนฮะ อยู่ในรถ พิจารณาในรถ
ความเคยชินนี่เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงมันนะครับหลวงตา
ความเคยชินดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ ความเคยชินไม่ดีหงุดหงิดเนี่ยสมควรจะเปลี่ยน ในนี้เยอะนะความเคยชิน บางคนพูดมาก
ครับ
พูดจนลืม
พูดจนลืม
เมื่อกี้พูดอะไรมันลืมไปแล้ว มันไปข้างหน้าไง
ครับ
หน้าเอ็นโดหน้าดูแจ๊ะ
ก็บอกว่ามีคนที่เขารู้จักนะครับบวชหลายครั้งเพราะว่าเขาเข้าใจว่าการบวชหลายๆครั้งนะครับเป็นการสะสมบุญเขาก็เลยบวชบวชแป๊บนึงแล้วก็สึกแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวบวชใหม่บวชไปเน้นการสะสมยอดอย่างเงี้ยครับหลวงตา
เขาบวชนอก
ครับ
เขาไม่ได้บวชใน
อืม
การบวชคือ จะให้ดีครับไม่จำเป็นต้องบวชนอกหรอก
ครับ
บวชในดีที่สุด บวชนอกต้องไปห่มผ้าต้องไปเสียสตังค์ ต้องไปหาอุปัชฌาย์เยอะแยะไปหมดนะ ถ้าบวชในกันนึกว่าเป็นพระ ลองคิดดูตุ คนที่เป็นพระ ปัจจุบันนะ ในอนาคตมันจะเป็นไหม
ครับ
เป็น คิดว่าตัวเองเป็นพระประจำกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปนึกตัวเองเป็นพระทุกครั้ง มันก็ฝันว่าตัวเองเป็นพระนั่นแหละ
ครับ
พอนอนสวดแล้วก็หลับก็เป็นพระ
อืม
นานหลายปีนะอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย คำพูดก็เป็นละ
เพราะมันมาจากข้างใน
การกระทำเป็นหมดเลย
ครับ
คือข้างในออกข้างนอกแล้ว แต่อย่างเราเนี่ยบวชทุกวันเนี่ยข้างนอก
ครับ
บวชข้างนอกแต่ไม่ได้เข้าเราข้างในบางคนนะ เพราะไม่ฝึก
ครับ
บวชแล้วยังมาเรียนอยู่เข้าไหม อ้าว พระเขาด่ากันไหมล่ะ เขาว่ากันไหมพระเขาไม่ว่า เอาก็พระไง
ครับ
คือผู้สงบไง คือผู้สงบผู้รู้ ใช่ไหม
เหมือนการที่เรามาบวชมาฝึกคือการที่เรา มาดูตัวเองก่อน
สวดมนต์นี่แหละยิ่งกว่าบวชอีก
ครับ ยิ่งกว่าบวชอีก
ใช่ สวดทุกครั้งสว่างทุกครั้ง
ครับ
กรรมฐานไม่ได้อยู่ที่บวชเนี่ย
อืม
กรรมฐานอยู่ที่บวชไหม
ไม่ครับ
ไม่อยู่ที่จิต เพราะจิตคือตัวเราไง
ครับ
ถ้าเราสวดมนต์จิตสว่างไหมเอา
อ๋อ
ถ้าสวดบ่อยๆล่ะ
ครับ
สว่างสว่างจริงๆนะไม่อยากคุยกับใครหรอก
อืม ก็คือ
อ้าวไม่คุยทำไมล่ะ
ครับ
พอคุยเรื่องไหนเนี่ยเรื่องนั้นก็สายยานั้นก็มา จริงๆไม่ใช่เรื่องตัวเองนะ ยิ่งเรื่องคนอื่นเนี่ยพูดปั๊บสายใยมาเลยฮะ เราฟังเราก็เห็นเลย สายใยแห่ง กรรม
ครับ
ปัจจุบันกรรมสายใยแห่งกรรม เดี๋ยวก็เป็นกังวลเดี๋ยวก็ตามสายใยตรงนั้นไปเรื่อยๆนะ เลยเป็นผู้ที่ชินในเรื่องสายใย คนอื่นล้วนๆไม่ได้ดูตัวเองละ
ครับ โอ้
ถ้าสายใยตัวเองอยู่กับพระล่ะ ไม่สนใจ รู้ไหมธรรม
ครับ
รู้ธรรมรู้โลกไหมรู้
อืม
เราเรียนโลกเอาเรารู้ธรรมไหม
ครับ
ไม่รู้ ถ้าเรียนธรรมอ่ะรู้โลกไหมรู้ คนเรียนธรรม คนเรียนโลก ทำไมมาถามคนเรียนธรรมล่ะ ถามว่าลูกหนูจะสอบได้ไหมโน่นเนี่ยเอา ทำไมมาถามเขาล่ะ
ครับ
เขาไม่ได้เรียน
อืม
เขาสวดมนต์เขาไม่เรียนแต่เขารู้ได้ยังไง
เหมือนถ้าเรายุ่งอยู่กับตัวเองอยู่กับสายใยตัวเองเราก็จะไม่สนใจสายใยของคนอื่น
ไม่ฮะ ไม่ฮะ
ครับ
เป็นประโยชน์ด้วยฮะ
อืม
เราช่วยได้เราก็ช่วยเราช่วยไม่ได้เราก็ช่วยไม่ได้
ครับ
แต่เราก็อธิษฐานนั่นแหละ เราก็รวยไง ถามว่าถ้าเรารวยบุญเนี่ยเราจะรวยทรัพย์ไหมเอา
ครับ มันก็ตามมานะครับ อืม
นามธรรมคือรูปธรรมรูปธรรมคือนามธรรม มีรูปมีนาม ไปเนี่ยไปกายหน้าผากก็คิดให้ดีก็แล้วกัน
นามธรรมรูปธรรม
ที่ฟังอยู่ใน ทั่วโลก
ครับ
อันนี้ฟังทั่วโลก บางวันไหนไม่ได้ยินเสียงก็ บ่นอยู่นั่นนะไปไหนไปไหนเดี๋ยวจะหายไปสักเดือน <laughs> หายไปสักเดือนเนาะ
ครับ
เอาหายไปไหนเอาเทปเก่าก็มีอยู่แล้ว ไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลยคุยเรื่องเก่าๆแล้วนะเรื่องสวดมนต์อย่างเดียวนี่แหละ ใช่ไหมตุ๊ถามว่าคุยเรื่องอื่นไหมไม่มี
ครับ
ถามทุกคนนะ ไม่มีมีแต่สวดมนต์ให้สวดมนต์แค่นี้ ซึ่งมันทำยากนะตุ๊ โคตรยากเลยอะ ถ้าทำได้10 ปีเอา ไม่คุยกับใครเลยคุย3 คำวันละ3 คำ4 คำเอาสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ยชีวิตจะเกิดขึ้นยังไงอะ
ก็เปลี่ยน
โอ้โหน่าเสียดายคนอยู่ที่ถ้ำตั้งเป็น10
ครับ
ปี ยังด่ากันอยู่เลย ฮะ แสดงว่า10 ปีไม่ได้สวดมนต์เลย
ครับ คือคลื่นพวกนี้คนที่เขาปฏิบัติ
เรียกว่า เขาเรียกว่าไงนะคนโบราณ
ครับ
เขาเรียกว่าเสียข้าวสุก
อ๋อ
ข้าวคนอื่นเขาด้วยนะไม่ใช่ข้าวตัวเอง เสียข้าวสุกนั่นนะ <laughs> เขาไม่ได้บอกว่าเสียข้าวสารนะเสียข้าวสุกเสียข้าวสุกไว้กินนะ <laughs> น่าเสียดาย <laughs> อารมณ์ไม่ดี
ครับ
คลื่นไม่ดีสายใยแห่งไม่ดีมันก็มาหมดแหละเพราะปัจจุบันมันดึงมา
อืม ปัจจุบันก็คือเราเนี่ยแหละเป็นคนดึงมาทั้งนั้นนะ
ไม่โทษใครอ่ะไปโทษเรานี่แหละไปโทษใครเขาล่ะ ทำไมไม่สวดมนต์ล่ะ ดึงของดีๆมาดิ
ครับ
พุทธมนต์ไม่มีอะไรอ่ะมีเหรอ พระนี่มีทุกอย่างนะหลวงตาเชื่อหลวงพ่อ สุดๆพระเนี่ย เพราะนั้นมันถึงได้แพงไง อ้าวพระหลวงพ่อโอ้โหโคตรแพงนะตอนเนี้ย พระแจกฟรีนี่แหละสมัยก่อนนี่แหละ ไปทางก็แจก
ครับ
ไปก็แจก ไปหลายครั้งก็แจกหลายครั้งนั่นแหละ พวกไม่รู้ใหม่ๆก็ไปแจกต่อ พอราคามันเยอะก็โอ้เสียดายถ้ากูเอาไว้นี่กูรวยแน่นอน ใช่ไหมตุ๊
ครับ
เอาไม่ได้ถาม
ทำไมหลวงปู่ถึงหวงพระเหนือพรหมครับหลวงตา
พระเหนือพรหม ตอนที่อยู่กับท่านเพิ่นบอกท่านให้หลวงตาห้อยพระเหนือพรหมนะเมื่อก่อนเนี่ย
ให้หลวงตาห้อย
ใหม่ๆเลยนะ
ครับ
เพราะว่าท่านบอกพรหม มีสีหน้า
ครับ
ปิดอันตราย
อ๋อ
ไม่มีอันตรายท่านว่างั้น
ครับ
ท่านก็เลยให้ห้อยพรหม ที่จริงตอนหลังเนี่ย มันก็มีนะพรหม มีอยู่ หลวงตาก็เลยห้อยพรหม
อ่า เขาบอกว่าเขามีอาชีพขายของออนไลน์นะครับหลวงตาเวลาที่เขาไม่มียอดหรือไม่มีออเดอร์นะครับเขาก็จะเปิดหลวงตาบรรยายธรรมแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยกับหลวงตา พอสวดเสร็จของก็ขายดีขายจนหมดตลอดเลยครับหลวงตา
สาธุถ้าทำได้ก็สาธุ อย่าลืมชำระหนี้สงฆ์นะ
อืม <laughs>
ไปไหนก็ พุทธังสตังใส่ตู้ไปวัดไหนอะ ธัมมังสตังใส่ตู้สังฆังสตังใส่ตู้รวย
ครับ
เฮงเฮง
อืม
แฮ่ จำเอาไว้นะ ไม่ใช่หยอดเฉยๆถวายเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้
ต้อง ครับ แล้วอย่างเวลาที่เราจุดเทียนอย่างเงี้ยหลวงตาหรือจุดธูปในการไหว้พระนะครับ
จุดเทียน จุดเทียนถ้าไม่นึกถึงพระมันก็ อยู่ที่เทียนนั่นแหละ
จุดเฉย
พุทธบูชาไง ขอให้จิตข้าพเจ้าสว่าง
ๆครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะแสงเทียนเป็นความสว่าง ขอให้จิตข้าพเจ้าสว่าง
ครับ
ไปโลกธาตุเนี่ย ขอให้กลิ่น จิต ธูปมันมีได้กลิ่นนะ
ครับ
กลิ่นมันหอมเนี่ย ขอให้เสียงพูดของข้าพเจ้าเนี่ยหอมไปโลกธาตุ
โอ้
ลืมที่พูดเนี่ยลืม
ลืมถ้าไม่ทัก
ไปจุดแล้วก็ลืมแล้ว <laughs> พูดโยกๆนะ
ครับ
เวลาจุดกูก็ลืมแล้วล่ะคนที่จะทำได้เนี่ยคือคนที่ทำประจำมันจะไม่ลืม
อืม
พูดไปเถอะหลวงตาก็พูดทุกวันน่ะแต่ก็ลืมมันแหละ
ครับ
ถ้าไม่จดก็ลืมแล้ว บางคน ลืมคิดไม่ออกต้องเปิดมาดูย้อนไปเรื่อยๆนะ
แล้วอย่างเวลาไปวัดก็ต้องมีการถวายอย่างดอกไม้ดอกบัวพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับหลวงตา
ก็ถูกแล้ว ขอให้ไปที่ไหนก็มีแต่ต้นไม้จะได้ร่มเย็น ใช่ไหม
อืม
จะได้ดูแล้วสวยงาม
ครับ
ประมาณนั้นแหละวิมานเขาก็จะมีต้นไม้ ใช่ไหม วิมานก็สว่าง วิมานก็กลิ่นหอมอะไรประมาณนั้น
ครับ
เป็นนามธรรม
เป็นนามธรรม
นามธรรม
ครับ
รูปธรรมนามธรรม
และอีกอันหนึ่งครับเขาถามเรื่องของ มันก็จะมีแผ่นทองมาด้วยเวลาที่เราไปแปะตามพระพุทธรูปพระ ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นฝาก <laughs> ขอให้ผิวข้าพเจ้าดำเหมือนทองประมาณนี้เวลาปิด
ครับ
ทอง ขอให้มีสมบัติเป็นทองแก้วแหวนเงินทอง
ครับ
อยู่ที่คนอธิษฐานหรอก
อยู่ที่คนอธิษฐาน
เพราะอธิษฐานมันเป็นบารมี1 ใน 10ไง
ครับ แล้วทำไมการสร้างพระพุทธรูปถึงมักจะทำเป็นสีทองครับ
สีทองมันเป็นสี มันเป็นมองแล้วมัน ทองอะตุ
มีค่า
มันมีค่า
ครับ
ของทอง เพชรทองเนี่ย ถ้าปิด ถ้าพ่นทองแล้วก็ติดเพชรเนี่ยสวยไหม
โอ้
คนมองแล้วก็สวย
ครับ เขาบอกว่าตอนนี้ตั้ง ท้องได้2 เดือนครับหลวงตาปกติก็จะฟังหลวงตาสวดมนต์ทุกวันทีนี้ตั้งแต่ตั้งท้องนะครับพอเริ่มฟังก็จะง่วงแบบง่วงจนทนไม่ไหวนะหลวงตาก็จำเป็นต้องหลับแล้วก็จะตื่นมาตอนสัพเพทุกทีอย่างเงี้ยครับ คือเหมือนว่าทำไมมันถึงอดทนไม่ได้นะครับหลวงตา
โอ้มันทนไม่ได้หรอกนะ
ครับ
เพราะเวลาง่วงเนี่ย ก็หลับไปเลยในลูกในท้องเขาสวดอยู่แล้วล่ะ
อืม
ลูกสวดทอน <coughs> สวดแทนไง
ครับ
ลูกในท้องก็สวดแทนเรา
เขาแค่สงสัยว่าก่อนไม่ได้ท้องทำไมเขาก็สวดได้ปกติแค่ตอนท้องทำไมถึงแบบทนไม่ได้ถึง
เพราะ ลูกสวดแทน
อ๋อ
เราก็เลยหลับพัก ลูกให้เราพักไง
ครับ แล้วอย่างพอถึงวันพระเนี่ยครับหลวงตา หนูจะสวดมนต์แบบว่า สวดมนต์ทั้งคืนจนถึงเกือบเช้าเนี่ยครับมันเป็นทุกวันพระเลยแล้วก็ตื่นไปทำงานโดยที่แบบก็ไม่มีความง่วงนอนนะครับ
จิตมันทำงานนะ
อืม
แสดงว่า ญาติเยอะวันพระ
ครับ
คนโบราณก็จะไปทำบุญให้คนตาย ญาติโกโหติกาก็ วันอื่นก็ไม่ทำหรอก ส่วนใหญ่ วันพระแล้วเต็มวัดเลย
ครับ
พระไม่รู้จะฉันอะไรไปเต็มไปหมดเลย <laughs> สมัยก่อนนะหลวงตาอยู่ใกล้วัดเนี่ยจะไปวัดต้องไปวันพระ
ครับ
ของเหลือเราก็กินไง
อืม
ไม่บาป เพราะเขามาทานไง
ครับ
เพราะพระท่านฉันไม่หมดอยู่แล้ว ทิ้ง ไปถึงมดมันแหละ หมาก็อิ่มมดก็อิ่ม
ครับ
เราก็อิ่มไปด้วยแล้วไป
เมื่อก่อนอย่างวันพระเนี่ยหลวงตาคนก็จะเข้าไปวัดเยอะไปทำบุญ
ถูกทีนี้เวลาสวดเนี่ย ญาติเราไม่ใช่ชาติเดียวนะ ญาติเรา เวียนว่ายตายเกิดทุกลมหายใจเข้าออก ญาติหลายภพหลายชาตินะ เพราะเราสวดมนต์นี่ไม่ใช่ธรรมดาจะ ไม่ใช่ปกตินะถ้าเข้าใจจริงๆญาติเราในอดีตบางคนขึ้นมาจากข้างบนมาลงจากข้างล่าง
ครับ อืม
ขึ้นจากข้างล่างบ้าง
ครับ
ไปข้างบนบ้างปานเนี้ย มันรู้นะว่าเราเป็นญาติมัน
ครับ
มันน้อมมาเอาบุญกับเรานะ แค่นี้ก็รวยแล้วล่ะทุก หลวงตาเชื่อนะว่าสวดมนต์แล้วรวย
ครับ
จริงๆสวดตั้งแต่อายุ29ยังนึกว่าเอ๊ะกูรวยได้ยังไงวะเนี่ยโอ้รวยเพราะพระ รวยเพราะพระใช่ไหมโจ๊ก ถ้าใครอยากรวยหลวงตากันนึกถึงพระอยู่กับพระกันแล้วไม่ทำอย่างอื่น แล้วไม่ทำมาหากินเลยนะนึกถึงพระอย่างเดียวนะ
ครับ อยู่กับพระของหลวงตานี่อยู่ยังไงครับ
อ้าวก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปอยู่กับหลวงปู่ไป ขอท่านสิท่านเป็นโพธิสัตว์ เนี่ยจะสร้างวัดนะหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
พออธิษฐานปั๊บ เมื่อก่อนตอนที่อยู่ถ้ำไม่ได้คิดจะกระจายนะถูก
ยังไม่คิดกระจาย
ไม่
ทั้งบทสวดทั้งพระ
เลย โอ้พอบอกว่าจะทำเนี่ย
ครับ
โอ้ไม่รู้มาจากไหน
อืม
ทั้งผงทั้งน้ำมนต์ทั้งอะไรของท่าน
ครับ
มาเต็มถ้ำเลย พิมพ์ผ้าก็มาด้วย โอ้โหพร้อมเลย เลยจำเป็นต้องทำ
อ๋อเหมือน
เพราะท่านบอกว่ากระจายออกไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันก็กลับมาเองนั่นแหละ กระจายออกไปเรื่อยๆตอนนี้กระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลกนะ
โอ้โห
โอ้เวลากราบอย่างนี้ เนี่ย
ไปหมดแล้ว
กราบไม่เป็นนะ เห็นว่ากราบเนี่ย ข้าพเจ้าไหว้สากราบ รูปลักษณ์ที่เป็นพุทธะ รูปลักษณ์ที่เกี่ยวกับของพุทธศาสนาทั่วโลกธาตุ โน่นกราบยาวเลยแต่นี้ ไม่ได้กราบหลวงปู่องค์เดียวแล้วกราบทั่วไป เคยนะโตเมื่อก่อนเนี่ย เคยให้คนดู ว่าเวลากราบมันไปไหน
อืม ครับ
ไปนะทุ ไปในสถานที่เรากราบสู้ๆไป เพราะเวลาเรากราบพระเราก็นั่งคุกเข่าแล้วก็มองภาพพระที่กราบ นึกถึงหลวงปู่ โมทนาบุญกับผู้สร้างวัดเนี้ยสร้างพระเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพุทธะแล้วก็เพิ่ม บารมีหลวงปู่ เพิ่มเป็นจักรพรรดิเป็นคลื่นเดียวกันกับถ้ำเมืองนะ เชิญเทพพรหมเข้ามาแถวนั้นอ่ะเกี่ยวข้องแถวเนี้ย
ครับ
มาสวดด้วย แล้วก็ สวดมนต์ถวายชีวิตแล้วก็สวด
โอ้โห
ตรงที่กราบแล้วก็บันทึกภาพไป กราบเสร็จแล้วก็ อธิษฐาน ท่านทั้งหมดเนี่ยที่มาสวดก็ข้าพเจ้า ไม่ว่ามนุษย์หรือวิญญาณ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะ
ครับ
เป็นไง
นี่แค่กราบพระนะครับ
ใช่ หาพระเนี่ย ถวายชีวิตด้วย
ครับ
เวลาไปกราบที่ไหนเราก็ ปั๊บ มองปั๊บ บางทีเราไม่กราบ ด้
โดยท่าทาง
วยรูปหรอก
ครับ
เราไปเลยเราไปกราบทั่วไป
คือเหมือน
แล้วก็จะมีความรู้สึก
อืมครับ
เรามีความรู้สึกว่าชาตินี้เรา เรียนรู้เรื่องพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้มันเป็นประโยชน์มหาศาล
ครับ เพราะเหมือนอย่างเวลาเราไปไหนเราเห็นพระพุทธรูปเยอะนะครับหลวงตาเราแค่ยืนพนมมือแต่เราเห็นตัวเราเองเนี่ยน้อมลงไปกราบทุกองค์เลย
ถูก ในคอเรายังไปเลยกราบเลย
ครับ
ในคอคนที่เรียนเรายังกราบเลย
อืม
นี่คือการบันทึก
ครับ
นี่คือการ มีฐาน
ฐาน
ฐานคือการอยู่กับพระอยู่กับการสวดมนต์
ถึงจะคิดออกครับ
เราฟัง เราไม่ว่าใคร
อืม
เราฟัง
ฟังทั้งหมด
แต่เราไปกับพระ
ครับ
บางทีเราก็ไม่ฟังแต่เขาคุยกันไม่เรื่องนี้ราวเราก็ไม่ฟัง
ครับ
เราไปอยู่กับพระดีกว่าเสียเวลา เพราะชีวิตเนี่ย ลมหายใจเขาออกมีคุณค่ามหาศาลนะจ๊ะ เรามีชีวิตอยู่กี่วันน่ะ
ไม่แน่นอนครับ
100 ปี 40,000 วันวัน 24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
ครับ
แล้วท่านจะอยู่สักกี่วันน่ะ วันนี้ท่านบันทึกอะไรล่ะ นั่นก็คือกรรมล่ะ ไม่รู้ล่ะความสุขความทุกข์ความคับแค้นใจดีใจเสียใจเพลิดเพลินใจคุณก็อยู่ในนั้นน่ะบันทึกตลอดเวลา หลับยังบันทึกเลยฝันนะ
ครับ
ถ้าเราสวดมนต์แล้วหลับ ตื่นขึ้นมาเราก็สวด แล้วเราก็แผ่
ครับ
เสร็จแล้วเราก็กราบพระนั่งคุกเข่ากราบพระแล้วก็ สาธุโมทนาบุญกับผู้ที่ทำบุญ ในวันเนี้ย ทุกคน
อ๋อ
โลกธาตุเนี้ยไม่รู้ว่าใคร มีบุญใครทำบุญโมทนาบุญหมด โอ้ ลองคิดสิว่า
ครับ
เรามีเวลาคุยไหม
เวลาคุยก็จะน้อย
ทุสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญแล้วก็บังสกุลสละ
ครับ
แล้วก็นึกว่าตัวเป็นพระ โอ้
มีงานเยอะนะครับ
แล้วก็นึกถึงตัวเอง
ครับ
แต่ว่าแต่ตัวเองธุรกิจตัวเองธุรกิจบุญเนี่ยจะไปยังไง อย่างฤาษีเนี่ยจะสร้างกุฏิดีไหม สร้างกุฏิแบบไหนนู่นนี่นั่น ไม่ต้องไปคุยเรื่องอื่นเล่าไม่ต้องไปดูเรา ไพ่เพยอะ ใช่ไหม มัวเดียวเปิดไพ่อยู่เลย เป็น ไพ่ถูกมั่งผิดมั่งเนี่ยอยู่กับพระไม่ดีกว่าเลย จะประมาณนั้นแหละใช่ไหม
ครับ
ต่อไปแม่น ไม่ต้องเปิดออกไพ่มองหน้ามันก็เห็นมันแล้วนะ
โอ้ถ่ายได้เลย
โอ้ใหญ่คนนี้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ครับ โอ้
รู้เลยใช่ไหมความรู้สึก
ครับ
สุดยอดไหมพุทธศาสตร์ ขออย่างเดียวปัญหาอย่างเงี้ย
ครับ
จะทนอยู่ได้ไหมเนี่ยทนอยู่วิเวกกายวิเวกจิตวิเวกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยที่เนี่ย เหมาะมากเลยฮะ จิตวิเวกก็อยู่กับคนเยอะเนี่ย ผมก็มัวสวดมนต์ไปเหมือนอยู่คนเดียว แต่กายวิเวกผมก็อยู่ในห้องอยู่ในเต็นท์
ครับ
นอนแก้ผ้านอนก็ได้สวดมนต์ ไม่เคยเห็นหรอก
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมร้อนก็แก้ไปได้ จริงอ่ะ
ครับ
มันก็สวดมนต์นะ ถ้าเราเอาไปไม่ได้ไหมล่ะ
อ๋อไม่ได้สวดที่ธาตุนะครับ
ถ้าธาตุมันร้อนจิตมันร้อนไหม
ครับ
ร้อนสวดก็ไม่เข้าหรอกเหงื่อก็ไหลอีก
อืม
ก็ต้องอยู่ในที่พอดีพอดี
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
พอดีไง
พอดีในแต่ละคน
จิตจะได้พอดีไง